ผู้ว่าราชการจังหวัดตากลงพื้นที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังบนถนนพหลโยธินเส้นหลักขาขึ้นและขาล่องจังหวัดภาคเหนือหลังเกิดฝนตกหนักในพื้นที่นานหลายชั่วโมงค่ะ
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากผู้อำนวยการโครงการชลประทานตากนายกเทศมนตรีเมืองตากแขวงทางหลวงตากที่1พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายปกครองตำรวจและทหารลงพื้นที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังถนนพหลโยธินซึ่งเป็นเส้นทางหลักขึ้นล่องสู่จังหวัดภาคเหนือหลังเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ติดต่อกันหลายชั่วโมงส่งผลให้ถนนพหลโยธินบริเวณหน้าโรงเรียนผดุงปัญญาอำเภอเมืองตากระยะทางยาวกว่า200เมตรมีน้ำท่วมพื้นถนนสูงประมาณ 30-80 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ ต้องปิดการจราจรห้ามรถเล็กผ่านชั่วคราวและแนะนำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนที่เดินทางจากจังหวัดตากไปจังหวัดลำปางหรือจากจังหวัดลำปางเข้ามายังจังหวัดตากเลี่ยงไปใช้เส้นทางสายวังม่วงหนองบัวเหนือบ้านตากแทนโดยเบื้องต้นผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งระบายน้ำบนถนนพหลโยธินออกสู่หนองหลวงซึ่งเป็นแหล่งน้ำสาธารณะและให้ขจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำไหลเพื่อให้น้ำระบายได้เร็วขึ้นพร้อมทั้งให้เร่งช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมขังอย่างเร่งด่วนทั้งนี้หากไม่มีฝนตกเพิ่มลงในพื้นที่คาดว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติต่อไปหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ไปดูปัญหาการระบายน้ำไม่ทันที่บริเวณหนองกระจับหมู่ 6 บ้านน้ำจนตำบลวังหินอำเภอเมืองตากซึ่งเป็นเขตรอยต่อระหว่างเทศบาลเมืองตากกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังหินเนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำจากบริเวณเกาะลอยตัวเมืองตากเพื่อระบายออกไปยังพื้นที่รอบนอกโดยเบื้องต้นพบการระบายไม่ทันมีสิ่งกีดขวางทางน้ำไหลในพื้นที่ซึ่งในระยะสั้นได้มอบหมายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เจาะระบายน้ำข้ามถนนกว้างประมาณ 3-5 เมตรเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากตัวเมืองตากส่วนในระยะยาวจะมีการสร้างบล็อกคอนเวิร์ตข้ามถนนดังกล่าวเพื่อแก้ไขปัญหาการระบายน้ำต่อไป